เมื่อกี้ญาติโยม ก็สัญญาณมันไม่ชัด ตัดไปนี่ก็คือ เริ่มใหม่ให้โยมได้รู้คนที่เพิ่งเข้ามา ครอบครัวนี้เมื่อกี้ได้สอบถามไปในเบื้องต้น ยายกับหลานอยู่สองคน แล้วก็มีพ่อเด็ก คนหนึ่งต้องออกไปทำงาน งานก็คือเป็นงานรับเหมา ก่อสร้างของเฒ่าแก่ก็ต้องติดตามไป ตอนนี้ก็ไป ไปไกลถึงกรุงเทพก็มีบางที
จะไปกรุงเทพ
แล้วก็ สิบห้าวันทีก็ส่งมาได้แค่สี่ร้อยบางที หรือห้าร้อย และเด็กเมื่อคืนก็นอนชักร้องมากร้องแล้วก็ชัก หมอว่าจะให้ไป นครสวรรค์ในตัวจังหวัดเพื่อจะไปรักษา แต่ว่าโยมบอกว่าถ้าไปทีต้องเหมารถทีห้าร้อยหกร้อย ก็จะไม่มีเงิน หมอบอกจะให้ไปทุกเดือน และต้องให้พ่อเด็กไปเจาะเลือด เพื่อจะได้ดูเลือดของเด็กตาม วิทยาศาสตร์ของที่หมอเรียนมา ก็เห็นเคสนี้แล้วก็เลย ก็จะช่วยให้ไปหาหมอวันนี้เลยเพราะเด็ก เด็กจะช้าและรู้สึกสมอง ตาจะนิ่ง เป็นพักๆพัฒนาการจะช้าและเดินยังไม่ได้นะสามขวบกว่าแล้วตอนนี้ สามขวบกว่า แล้วก็ อยู่กันอย่างเงี้ยอย่างที่เห็น แล้วก็ยังเช่าบ้านอีกเขาเขาคิด แปดร้อยบาท
แปด
อันนี้คือเขาก็เอ็นดูแล้ว เนี่ยโยม โยมคงสงสัยว่าทำไม ไม่มีเงินแล้วยังเช่าบ้านอยู่ก็เพราะบ้านไม่มีไง ที่ไม่มีเลยต้องเช่าเขา นะ เดี๋ยวก็พิจารณาแล้วก็จะรีบมอบเงินให้ไปสี่หมื่น นะ เพื่อจะได้เอาไปหาหมอก่อนเลย แล้วก็มีข้าวปลาอาหารขนมนมเนย เอาไว้ดูแลแล้วก็วิทยุธรรมะ ส่วนโยมก็ต้องหัดพุทโธด้วย นะ เพราะว่าวาสนามันต้องสร้าง ทุกคนมันไม่มีวาสนาที่เกิดมาลอยๆ โยมมันต้องไปสร้างกรรมดีคิดดีพูดดี ก็เพราะว่าชีวิตเรามัน มันไม่มีสิ่งเกื้อกูลไงพอเกิดมาโยมก็จะ ทุกอย่างมันไม่ส่งเสริมเราไม่ว่าเรื่องอะไร แม้ได้ลูกหลานมาเราจนแล้วยังพอว่าพอเจ็บป่วยตรงนี้มันหมดท่าที่เราจะจะทำอะไรตัวโยมเองก็ต้องเฝ้าหลาน แล้วก็อีกคนต้องไปทำงานก็เป็นงานค่าแรงขั้นต่ำ ถ้าได้งานก็ก็ถึงจะมีเงิน แล้วกว่าจะได้มาก็ต้องรอคิว แล้วแต่ว่าเด็กป่วยเนี่ยมันรอไม่ได้ ยิ่งช้าไป มันก็ยิ่งแก้ไขยากขึ้น ถ้ารดน้ำก็ต้องรดน้ำต้นไม้ที่ยัง ยังที่ สามารถฟื้นได้ นะเดี๋ยวอาตมามอบสี่หมื่นแล้วรีบไปหาหมอ
เพราะว่าเดี๋ยวไปหาหมอต้องไปหาคนขับรถพวกลิเกด้วยกันพวกอะไรเงี้ยต้องไปหาถ้า
ครับไม่เป็นไร มีมีเงินแล้วก็
จ้ะ
ก็ให้ก็ไป
ต้อง
เพราะว่าเขาก็ต้องใช้น้ำมันวิ่ง
จ้ะเขาใช้น้ำมันต้องไปหาเขา
เอาต่อไปให้หัดพุทโธนะหัดกำหนดพุทโธทำไมต้องพุทโธเพราะการระลึกถึงพุทโธก็คือความหมายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
จ้ะ
ก็เป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้าเราย่อมาจากพุทโธนะอย่างน้อยก็ได้คำว่าสมาธิถึงไม่นิพพานก็ตามแต่เบื้องต้นก็ต้องมี การกำหนดจิตเพื่อไม่ให้เราเศร้าหมองหรือทุกข์มากเกิน ก็ให้มีพุทโธมานั่งตัด ให้จิตเราอยู่กับองค์ภาวนานะหัดพุทโธแล้วนี่ธรรมะเอาไปฟังนะมีธรรมะเช้าชั่วโมงธรรมะเย็นชั่วโมงแล้วจากนี้ก็ เทศสามร้อยกว่าชั่วโมงนะ สามารถเดินหน้าถอยหลังกลับถ้าโยมจะฟังเทศ กดเดินหน้าก็กดไปแต่ถ้าจะฟังสวดมนต์ก็กดถอยกลับมานะถ้าสวดมนต์ก็มีเสียงดนตรีแต่ถ้าถ้าเกิดเทศก็ ไม่มีเสียงดนตรีลองฟังดูนะ เอาเงินมอบให้โยม รับสี่หมื่นนะเก็บไว้ แล้วรีบไปหาหมอเลยนะสี่หมื่น เก็บไว้ใช้ ไปดูแลกัน
สัมมาสัมพุทโธ
อันนี้สวดมนต์ ถ้าจะฟังเทศ ถ้าฟังเทศกันนี้ กดเดินหน้าถอยหลังนะ เมื่อคืนร้องไห้แล้วก็
ร้องไห้เมื่อคืน โอ้โหนึกว่านั่นเราไม่มีโทรศัพท์อะไรไม่มีแล้วโทรไม่เป็น อึ่งอ่ะเขาจะเป็นอย่างนี้เนี่ยพอพอเป็นปุ๊บเขาก็จะรู้สึกตัวแต่ต้องอยู่กับเราตลอด
รู้สึกการหายใจเขา
เขาจะ
ก็มีปัญหานะฮืดฮากฮืดฮากอยู่ ท้องป่อง
ตรงนี้เขาจะบุ๋มไปหาหมอมาทีแล้วเขาบอกมันเป็นตรงนี้
อืม อืม
เนี่ย ตรงนี้ก็ช่วงหลังช่วง นี่พอลุกขึ้นนั่งไอ้วงล้อขาเขาจะสั่น
อืม
จะเป็นเงี้ยขาจะสั่น
เดิน
นั่งไม่ได้
เดินยังไม่ได้สามขวบกว่าแล้ว
จ้ะ
ชักด้วย เก่งนอน
มันมีตรงที่ชักนั่นแหละเพราะว่าเขาจะนิ่งไปเลยเมื่อคืนนิ่งนานน่ะ
เข้ามาอีกโยมพรเข้ามาสิ
เมื่อคืนในงาน
เอาเอามารับอีกพันหนึ่งโยมนพรมอบให้ ไปไปเสีย เอางั้นเดี๋ยวไปติดต่อรถรีบไปหาหมอนะเอาดูข้าวปลาอาหารนี่
จ้ะ
ใช้ถ่านก็ได้ใช้ไฟก็ได้นะถ้าถ้าถ้าใช้ไฟก็ไม่ต้องเอาเอาถ่านใส่ถ้าไม่ใช้ไฟก็เอาถ่านใส่ทิ้งไว้นานเดี๋ยวมันจะ เขาเรียกอะไรมันมันเป็นน้ำได้นะ ปิดเปิดแค่นี้เองนะสวิตช์นะ ปุ่มก็แค่เดินหน้าถอยหลังสองปุ่มแรกก็ไม่ต้องไปตดไม่ต้องไปโดนนะปล่อยเลยเอาแค่ปุ่มเดินหน้าถอยหลังนะไปศึกษาเอง เนี่ย เนี่ยเปิด
พูดหลวงพ่อ
ไปลูกไปหาหมอหายเร็วๆหำ
ไหนมาดูที่ได้ไหม
เอาเสื้อ เออรองเท้าไปเด็ก
ได้ไหมใส่ให้ลูกดูที่ใส่ได้ไหม
เออเอา
ลูก
ดูนี่ได้ไหม น่าจะได้นะดูแล้ว
ดูที่ใส่ได้ไหม
ขาก็แข็งมี
ขาแข็งด้วยดูดูดูดิขาเก่งนี่ โอ้ขาก็ฉีกแข็ง
ใส่ที่ลูก
ไม่ต้องเก่งลูกมันเก่งเพราะร่างกายเขาด้วยของเรา
ไม่กล้ากลัว
อ๋อ
เออกลัว
หลวมนิดนึงหลวม
กำลังดี
มีมีเล็กกว่านี้ไหม
ไม่มีแล้ว
เออแต่อีกหน่อยก็โตแล้ว เนี่ยเสียง
ขาขาจะแข็ง
เสียงเด็กหายใจฮืดฮาดฮืดฮาด
จ้าเขาจะเป็นตั้งแต่เกิดแล้วอ่ะ
เนี่ยเสียงได้ยินเนี่ยฮืดฮาดฮืดฮาด
จ้า เป็นตั้งแต่เกิดเนี่ย เมื่อก่อนยิ่งกว่านี้
อืม เสียงฮืดฮาดฮืดฮาด
อ่ะอันนี้แม่ดูแม่ใส่ได้ไหม
อ้าวนี่ของโยมดูดิ
ขอบคุณ
เบอร์หกใส่ได้ไหมจะใหญ่ไปไหม
เอาลองลองดูก่อน อ่ะลองดู
เบอร์หกใหญ่นะ
อ่าลองดูใช้ได้ไหม
ได้
อ่าพอดีไหม
ใหญ่ไปไหมคะ
ใหญ่ไหมใหญ่นิดนะ
พอดีนะ
ฮะ
ใหญ่ไปหน่อย
เอาเอาใหญ่เอามีมีเบอร์เล็กกว่านี้
เอาเบอร์ห้า
อ่านี่เสื้อผ้าเอาไปใส่ ข้างใน
ย่าก็เลี้ยงมันก็ไม่ค่อยดีบางครั้งมือ
เอาเอาขนุนออกไปถุงหนึ่งเยอะไปเดี๋ยวร้อนในเอาถุงเล็กพอถุงเล็กพอถุงเล็กพอเออ อ่าไป อย่าเยอะเยอะร้อนใน ข้าวข้าวเอามาที
ข้าวสามกล่องกี่กล่อง
ก็แค่สอง
อ่ะฮะ
สองสองกล่องพอ เอาใส่ถุงนั่นแหละสองกล่องนั่นแหละเอาใส่สองเออ
นี่เสื้อผ้าเด็กนะคะ
นี่ไซส์ของโยมหรือเปล่า
จะ
ใหญ่ไปไหมเดี๋ยวถ้าใหญ่ ดู
เห็นคุณพี่ชอบใส่หลวมๆ
จะ
ไม่ใช่เอาพอดีดี
เลี้ยงเลี้ยงหลานไม่ได้เอา
ไม่เอาพอดีนี่ใหญ่ไหม ใหญ่ครับที่ จะจะไปบอกว่าชอบไม่ได้เนี่ยต้องเอาพอดี นี่กางเกงเด็ก
นี่ของโก้นี่ใส่ไว้หาหมอลูก
เอ่อ ไปหาหมอลูกในเสื้อลูก เอาไปสองชุดเลยลูกเออ แล้วเนี่ยอ๋อนี่ของยายได้ เอานี่เสื้อลูกแจ็คเก็ตถ้าหนาว นี่นี่เสื้อขนาดไหนดูไซส์ด้วย นี่มัน เอ็กซ์ แอล นะใหญ่ไปมั้ง นี่ก็กางเกงเนี่ยได้อยู่ แต่ไปเอาเสื้อมา เอาเสื้อมา เอ้ยหามเอ้ย
ย่าบางครั้งก็ไม่ค่อยดีเลี้ยงมาก็มือมัน
เหรอ
เก่ง
ตัวตัวยงก็เก่งด้วยเหรอเลี้ยงมาก
จ้ะ มันเป็นไอ้เนี้ยมันนึกอยากงอทั้งคู่ แต่นี่กินยาพวกแก้อักเสบพวกอะไรก็เบา
ต่อไปหัดไหว้พระพุทโธพุทโธถึงอ่านซื้อออกไม่เป็นไรกำหนดไปเรื่อยๆพุทโธนะ
จ้ะ
อย่างน้อยก็ยังได้มี และพุทโธเสร็จก็หัดแผ่บุญให้เจ้ากรรมนายเวรเขาบ้างนะ อ่านี่เล็กกว่าเบิงใช่ไหม
จ้ะ
อ่าได้แล้วทั้ง
อันนี้อันนี้อันนี้ได้
อ่าไป สมควรเวลานะโยม เอาไปแล้วรีบไปหาหมอ ไปนัดรถมารับเลยนะอย่าอย่าอย่าช้าเด็กยิ่งชักเมื่อคืนนี้เอง ไป
เอารองเท้าอยู่นี่